สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุเมธีเมตตาวรคุณครับ ก็ รหัสนิสิต6610500690ครับ จะมาอธิบายในเรื่องของบล็อกครับ ก็ขอเกริ่นไว้ก่อนว่าบล็อกมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยก็จะประหยัดเวลาครับ เพราะว่าบล็อกสามารถใช้นำมันใช้ซ้ำได้หลาย ๆ ครั้งนะฮะ แล้วก็2เนี่ยมันจัดกลุ่มง่ายย้ายง่าย 3ลดขนาดไฟล์ครับ เพราะว่า เนื่องจากไม่ต้องวาดซ้ำหลายครั้งเนาะก็ มันทำให้สามารถ insert มาได้เรื่อยๆครับ แต่ว่ามันจะถูกเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลเพียงไฟล์เดียว มันเลยลดขนาดไฟล์ลงครับผม แล้วเรามา เริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะฮะ ผมจะ ดึงบล็อกมาจาก บล็อกของอาจารย์นะครับ ก็คือบล็อก AutoCAD 02 ครับ โอเค อันไหนบ้างที่อาจารย์ยังไม่บล็อกนะฮะ มันจะมีอยู่ อันนี้ยังไม่บล็อกนะครับ ผมจะเอานี้แล้วฮะ Ctrl C นะครับ แล้วมา Ctrl V ที่ Drawing ที่ผมต้องการครับ น่าจะเล็ก ผมคลิกก่อนแล้วก็ Zoom Extend ครับ นี่ ผมได้ โถส้วมมาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่บล็อกครับ ผมจะทำการบล็อกนะฮะ ครอบก่อน แล้วกดตัว B ครับ อุ้ย เอาใหม่นะครับหนึ่ง กดตัว B นะครับ นี่บล็อก ถ้าตั้งชื่อว่า BAT 01 แล้วกัน แล้วก็จะมี pick point นะ ผมจะ point ไว้ตรง ท้ายแล้วกัน ท้ายของโถส้วมเพราะว่ามันจะได้แบบไป snap กับผนังได้พอดี ผมก็กดโอเคครับผม Redefine โอเค redefine block นะ เพราะผมเคยตั้งชื่อไว้แล้ว ในทีนี้เราก็ได้บล็อกมาแล้ว เป็นบล็อกที่มีจุด snap คือจุดตรงนี้ตามที่ผมตั้งไว้นะฮะ นี่เราสามารถย้ายไปตรงไหนก็ได้ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็เราสามารถนำกลับมาใช้ในอีก ก็คือตรง insert เนี่ย ผมเคยสร้างบล็อกอะไรไปแล้วบ้าง ผมสามารถเอากลับมาใช้ได้อีก ก็คือ เมื่อกี้เป็น BAT 01นะฮะ ผมเอาออกมาจากตรงนี้ หรือที่ผมเคยทำบล็อกไว้ก็คือ อันนี้ครับ นี่ สามารถดึงมาใช้ซ้ำได้เรื่อยๆ โดยที่ ขนาดไฟล์ยังเป็นขนาดของไฟล์เดียวครับผม แล้วก็ ถ้าเราอยากจะ ระเบิดบล็อกนะฮะ ก็กด คลุมแล้วก็ ตัวกด ทำไมนะ คลุมแล้วก็กด X ครับ จะเป็น explode นี่ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วลองมาใช้กับ Drawing นะฮะ เป็น detail bathroom แล้วกัน นี่ อันนี้คือพวกที่ผมเคยทำ BLOCK เอาไว้ ผมสามารถเรียกกลับมาใช้ได้อีก อย่างนี้ฮะ นี่ ถ้าผมมี bathroom อีกอันนึง ผมก็เอามาใส่ได้อีก มันจะมีประโยชน์แบบนี้ครับผม ประมาณนี้ฮะสำหรับ BLOCK ขอบคุณครับ